ทริปนี้ก็คืนแรกก็ขอขอบคุณปั๊ม PT ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ที่ เลยชัยนาทมานิดนึง นะครับเขาน่าจะเรียกว่า PT มโนรมมั้ง เช้าไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวเราจะไปแวะกันที่นครสวรรค์มีที่ที่หนึ่งที่ผมอยากจะไปเดินเที่ยวนะครับเห็นรูป ในอินเทอร์เน็ตแล้วอยากจะลองเข้าไปดู เดี๋ยวเราจะไปแวะเที่ยวกันที่เมืองนครสวรรค์ก่อน ก็จากนี่ก็ประมาณสัก40กว่ากิโลอ่ะ ข้างหน้าเขาบอกเขามีบุฟเฟ่ข้าวแกง คุณแอนเจ๊แอนอยู่ไหนวะ ไม่มีป้ายบอก เปิด 9:30 อ่ะ80 บาทบุฟเฟ่เนี่ยเหมาะกับเรามากเลยอ่ะ แต่ตอนนี้มันแค่ประมาณ 7 โมงกว่า ถ้าเปิดก็กินนะแต่ถ้าไม่เปิดก็ยังไม่กินเพราะเขาบอกเขาเปิด 9:30 อ่ะ ถ้าเมื่อคืนอ่ะผมไม่ได้นอนพีทีอ่ะข้างหน้าตรงนี้นะ ก็จะมี จุดพักรถของกรมทางหลวงเขา เดี๋ยววนเข้าไปดูก่อนว่าจุดพักรถเขาเป็นยังไงบ้างน่านอนไหม เห็นขึ้นป้ายว่ามีความปลอดภัยเพราะว่าเขามีกล้องวงจรปิดอะไรประมาณเนี้ย โอ้นี่หน่วยบริการประชาชนอยู่ตรงนี้นี่เอง อ๋อ ก็จะมีที่จอดนอนได้ที่หนึ่งอ่ะศาลา ถ้ามีฝนตกนะ แล้วก็ถ้าไปขอเขา หน้าตึกหน้าห้องให้เช่าแถวนู้นก็น่าจะได้อยู่ สรุปมีที่เดียวเดี๋ยว นี่ไง ครัวคุณแอน ใช่นี้ไหม พอมันจิ้มจุ่มว่ะไม่ใช่ สรุปว่ามี ศาลาเดียว นะครับโอ้โหแต่รถจอดเพียบเลยดีแล้วล่ะเลือก เราเลือกนอนที่ปั๊มพีทีถูกแล้ว นะครับถ้าที่นี่นี่โอ้โหสงสัยคนน่าจะเยอะน่าดูแล้วก็ น่าจะไปสุมรวมกันสูบบุหรี่ที่ศาลานั่นแหละ โอเค ข้างหน้านี่เราเรียกว่าแยกหางน้ำสาครนะครับ เลี้ยวซ้ายออกไปมันจะไปออกมโนรมได้ ออกมโนรมออกวัดท่าซุงออกอุทัยธานี 8:30นะ ผมมาถึงตรงอำเภอพยุหคีรีแล้ว เดี๋ยวจะลองเข้าไปหาอะไรกินซะหน่อยดิว่า มีร้านไหนที่ เขามีข้าวขายแล้วบ้างตอนนี้ จริงๆมันผมมาเร็วไปหน่อยนะ โหธรรมดาคราวที่แล้วที่ขี่ขึ้นมานี่กว่าจะถึงพยุหะนี่ผมน่าจะเกือบ เที่ยงแล้วนะ แต่คราวนี้นี่ ตื่นเช้าด้วยแล้วออกเร็วด้วย ก็เลย มาถึงตัวพยุหะดีตั้งแต่ประมาณ 8:30 แล้ววันนี้อากาศมันไม่ร้อนด้วยไงผมไม่ได้มาพยุหะหลายปีนะ โอ้น่าจะเป็น10 ปีแล้วมั้ง ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้มี มิสเตอร์ DIY มาเปิด แล้วตลาดเขาก็ขยายใหญ่มากขึ้น โอ้แต่หิวแล้วหิวขี่สัก20 นาทีน่าจะเป็นลมแน่เลย กว่าจะเจอ ที่กดตังค์อยู่หน้า CJ เกือบจะหาที่กดตังค์ไม่ได้ผมเจอร้านที่ผมอยากจะเข้าไปกินแล้วครับเป็นร้านข้าวแกงแบบชาวบ้านเลยอ่ะ มันอยู่ตรง แยกกลางตลาด พยุหคีรี นี่อยู่ข้างหน้า เห็นนะ ตรงไฟแดงนี่ เมื่อกี้มาถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขาไม่รับ เรามีแต่ สแกน ไม่มีเงินสด แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรไปกดตังค์แล้วมีเงินสดแล้ว โอเคก็เป็นข้าวแกงแบบบ้านๆเลยนะครับนั่งหม้ออยู่หน้าบ้านเลยเหมือนโบราณเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองกินกันดู พี่สังเกตดูนะ พี่จะเห็นเตาตรงนี้เตาเล็กๆอยู่ตรงนี้ เขาจะอุ่นข้าวตลอดเวลาไว้เพื่อให้ข้าวมันร้อน นะมันจะเป็นเตาแล้วก็ข้างบนนะเป็นหม้อข้าว เป็นไอเดียที่ดีอยู่ มาลองกินข้าวกันดู นี่ผมอยู่พยุหคีรีผมมีเรื่องแปลกใจอย่างหนึ่ง มันเป็นอำเภอเล็กๆนะ ตลาดมันก็เล็กๆ แต่ร้านสังฆทานเยอะมาก ไม่ใช่สังฆทานดิสังฆภัณฑ์ เนี่ย 1 2 3 4 5 6ผมนับทั้งซ้ายทั้งขวานะ เดี๋ยวเราลงไปแล้วเดี๋ยวเราลองนับกันดูนะว่าจะมีสักกี่ร้าน ข้างหน้าด้านซ้าย 7 ขวา 8 9 10 11 12 ซ้าย 13 14 15 16 17 ซ้าย 18 ซ้ายนะ 19 20 ขวา 21 22 23ข้างหน้าอีกร้านหนึ่ง 24 ระยะแค่200 เมตรอ่ะ มีร้านพวก สังฆทานสังฆภัณฑ์เนี่ยอยู่ประมาณ24 ร้านอ่ะ24 ร้านค้า มันน่าจะเป็นเมืองที่ มีผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันถูกผลิตออกมาขายในลักษณะแบบเนี้ย นะครับหาข้าวกินยังหายากกว่าร้านขายอุปกรณ์พวกนี้เลยอะ ใครที่เป็นคนพยุหคีรีเนี่ย ถ้า รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมาเฉลยให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะผมก็ลองถามหลายๆคนแล้วเขาบอกว่ามันเป็นญาติกันน่ะ แต่มันไม่ได้มีคำตอบในลักษณะที่ว่าเอ๊ะทำไมที่นี่มันถึงมีร้านประเภทนี้เยอะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น เรื่องของ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นการผลิตอะไรที่มีจำเป็นต้องขายส่งออกไปทั่วประเทศในยุคก่อนอ่ะเพราะตรงนี้มันติดกับน้ำ แม่น้ำนะ พยุหคีรีนี่ก็มี แม่น้ำเจ้าพระยาผ่านนะครับ พอมันติดกับแม่น้ำอ่ะมันก็มีความสะดวกสบายในเรื่องของการขนส่ง อาจ อุตสาหกรรมในยุคก่อนสัก หลายร้อยปีเนี่ย ก็อาจจะ เป็นในลักษณะของการ ส่งอะไรพวกนี้ขายอ่ะ ฉะนั้นการอยู่ติดน้ำมันก็จะง่ายในการที่จะขนส่งของ ไปในแต่ละที่ ก่อนถึงตัวเมืองนครสวรรค์นะครับก่อนข้ามสะพานเดชาถ้าเราเลี้ยวขวามาเนี่ย เราจะมาเจอ จุดเริ่มต้นของ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อุ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ มันข้ามไปได้เปล่าวะ โอ้เดี๋ยวหาวิธีข้ามไปก่อน โอ้ฝั่งนี้ จะมองเห็นว่าแม่น้ำมาสบกันตรงนี้นะครับแต่ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ย มันจะมีศาลาอะไรอันนี้อันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวข้ามไปดูกันดีกว่านะครับ ตรงที่ ฝั่งนู้นที่ผมขี่ล้อเห็นไหม นั่นแหละผมเลาะมาถึงตรงนี้แล้วผมก็ออกตรงศาลเจ้า ตรงนี้เขาเรียกว่าพาสาน เขาบอกว่ามาจากคำว่าพาสาน นี่ มันเป็นที่ดินที่ยื่นออกไปเป็นแหลมอย่างนี้เห็นไหมฮะ โดยจุดนี้ขวามือนี่คือตัวเมือง นครสวรรค์นะครับ อันนี้ตรงนี้แม่น้ำปิง ตรงนี้แม่น้ำน่าน รวมกันเป็นเจ้าพระยา ไปตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแหลมเป็นรูปตัววายนะครับ ตัวแม่น้ำวังกับแม่น้ำปิงมันรวมตัวกันก่อนแล้วกลายเป็นแม่น้ำปิงสายเดียววิ่งมาตรงนี้นะครับ ส่วนแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านรวมกันกลายเป็นแม่น้ำน่านสายเดียวแล้วมารวมเป็นเจ้าพระยาตรงนี้ หลายๆคนฟังเพลงหรือคุ้นหูมาว่าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมันเป็นแม่น้ำสี่สายมารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แต่จริงๆไม่ใช่นะครับแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆเนี่ยต้นกำเนิดเนี่ยมันรวมกันระหว่างแม่น้ำน่านกับแม่น้ำ ปิง แล้วยมกับวังไปไหน เราฟังเขามาพูดกันมาเรื่อยว่าปิงวังยมน่านมาเจอที่นี่แต่จริงๆไม่ใช่นะครับปิงกับวังเนี่ยไปเจอกันไปสบกันที่จังหวัดตาก แล้วก็กลายเป็นแม่น้ำปิงสายเดียวผ่านกำแพงเพชรลงมา ส่วนแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านเนี่ย สองฝั่งลงมาจากอีกฝั่งหนึ่งมาเจอกันที่ชุมแสงก่อนถึงจุดนี้ประมาณสัก20 กิโล นะครับแล้วก็กลายเป็นแม่น้ำน่าน นะครับฉะนั้นแม่น้ำ สี่สายก็จริงนะครับแต่มันไปรวมกันที่อื่นมาก่อนแล้วก่อนที่จะมาเจอกัน2เส้น คือแม่น้ำน่านกับแม่น้ำปิงตรงนี้ นะครับแล้วก็ไหลลงไปเข้ากรุงเทพออกปากน้ำสมุทรปราการ ฉะนั้นความเข้าใจที่ว่าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยสี่สายลงมาเจอนครสวรรค์ไม่ใช่นะครับ ปิงกับวังเจอกันที่ตาก ยมกับน่านเจอกันที่ชุมแสงแต่ชุมแสงอยู่เขตนครสวรรค์ แล้วก็ในเมืองคือ ปิงกับน่านมาเจอกันกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ดินเนี่ยเป็นที่ดินของ ใครสักคนในป้ายที่ผมอ่านเมื่อกี้เขาบริจาคที่ดิน ให้เป็นที่ดิน สำหรับทำไอ้แบบเนี้ย นะครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ตอนนี้ยังไม่เสียเงินเข้านะครับแต่ว่าหลังจากนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเสียเงินหรือเปล่า โอ้ คือ ตอนกลางวันเขาก็เปิดน้ำอย่างเงี้ยพอเปิดน้ำปั๊บโอ้โหเดินไปเดินมา เอาให้รอดเอาให้รอด ไม่โดนแล้วครับ พอขี่จักรยานมาเนี่ยก็เลยต้องมารีวิวกันกลางแดดร้อนๆอย่างนี้แหละ นี่ฝั่งนี้นะครับแม่น้ำปิง ฝั่งนี้ แม่น้ำน่าน น้ำมันจะเป็นสองสีนะครับ มันดูออกยากนิดนึง นะครับแต่ว่าถ้าเย็นๆนี่อาจจะดูออกหรือไปดูจากทางนู้นอาจจะดูง่ายกว่า แม่น้ำปิงเนี่ยมันวิ่งมาเนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นทราย นะครับพอมันเป็นทรายปั๊บน้ำมันจะใสฝั่งนี้มันจะเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่าน ตรงโซนที่เป็นดิน เป็นอะไรมากกว่านะครับแม่น้ำก็เลยจะออกสี เป็นสีโอวัลตินแบบนี้พอมาเจอกับน้ำที่มาจากทรายแม่น้ำมันก็จะแบ่งเป็นสองสี เวลาเราเห็นแม่น้ำมันรวมกันเราถึงเห็นเป็นแม่น้ำสองสีไง โอ้ก็เป็นบันไดเดินขึ้นไปได้ นะครับเป็นกี่ชั้นวะเนี่ย โอ้โห เดินได้จริงปะเนี่ย2 ชั้น มันมีชั้นเหนือหัวเราอีกชั้นหนึ่งนะ โอ้โหแต่นี่ชั้นนี้เย็นว่ะ ไปข้างบนดีกว่านะ นอกจากมันจะเป็นอาคารแล้วมันยังเป็นห้อง นิทรรศการเดี๋ยวเข้าไปดูนิทรรศการก่อนนะ ว่าเขาเป็นอะไรอยู่ข้างใน ดิสเพย์อย่างเงี้ยเขาสามารถให้เราสแกน ไป เที่ยวได้ เราอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนเราก็สามารถ สแกนแล้วก็ เปิดแผนที่ได้ เอาละผมอยู่ที่นี่มาจะชั่วโมงหนึ่งแล้ว นะครับแต่ว่าเหงื่อมันยังไม่หาย หยดเลยเพราะว่าแดดมันร้อนแล้วผมเดินทางมาทั้งวัน เดี๋ยวเข้าไปหาอะไรกินในเมืองนะครับอยากได้เป๊ปซี่เย็นๆสักแก้วหนึ่ง ไปถ้างั้นพอละเดี๋ยวเราเดินทางออกไปดีกว่าจากตรงนี้เข้าไปในเมืองก็อยู่ประมาณสัก 2-3 โลต้องข้ามสะพานข้ามแม่น้ำปิงไปนะตอนก่อนที่จะข้ามมาตรงนี้เราเจอสะพานข้ามแม่น้ำน่านแล้วใช่ไหม เพราะตรงนี้มันเป็นตัววายอย่างนี้ใช่ไหม ผมข้ามแม่น้ำน่านมาแล้ว ตรงนี้มันเป็นแหลมตรงนี้นะครับมันเดี๋ยวเราจะไปข้ามสะพานแม่น้ำปิงเข้าตัวเมืองนครสวรรค์อีกทีหนึ่งไป เถอะ หิว452พอขี่มาถึง ประมาณสัก เกือบ40 โล เลยนครสวรรค์มาแล้วเนี่ย มันรู้สึกเดจาวูนะ เพราะว่าหลายปีก่อนเนี่ยรู้สึกว่าเราจะเคยนอน หมวดการทางข้างหน้านี้แหละ จำไม่ได้ว่าอีกไกลไหม เดี๋ยวเราไป ลองหาที่นอนตรงหมวดการทางที่เราเคยนอนกันละกัน วันนี้ขี่ฝ่าแดดมาทั้งวัน กว่า จะมาเจอ อากาศร่มๆไม่มีแดดนี่ก็5 โมงกว่าแล้วอะ พี่กางเต็นท์นอนได้ไหมครับพี่ กางเต็นท์นอนได้ไหม
ผมต้องติดต่อน้องแล้วครับแต่ไม่ได้ไม่เป็นไรการที่
ได้ใช่ไหมฮะโอเคขอบคุณครับ
ผมสถานที่ครับ
สวัสดีครับพี่ขอกางเต็นท์นอนสักคืนหนึ่ง ได้นะครับขอบคุณครับพี่ ฮะ ขอบคุณครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับ ไม่ไหวแล้วต้อง ยังไงก็ต้องเอาแล้วพี่ ที่นี่สบายมากนะมีพัดลมเป่าให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีหลังคาไม่ต้องกลัวฝนตกแล้วเปียก แต่เสียอย่างเดียว เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ายุงเยอะ ฉะนั้นเราต้อง รีบกางแล้วก็รีบเข้านอน นี่ดูบรรยากาศที่นอนผมนะนั่นห้องน้ำเนาะ อันนี้เต็นท์ผม เป็นอาคารเนาะตรงนู้นเป็นสำนักงานเขาแล้วก็มีป้อมรปภ.อยู่ด้านหน้า ด้านหน้าตรงนู้น เป็น ถนนสายเอเชีย นะครับประมาณ40โลจากตัวเมืองนครสวรรค์ นี่ก็มีพัดลมตัวนี้ช่วยเป่าให้เย็นนะสำหรับวันนี้ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ช่วงบ่ายเนี่ยขี่ไปพักไปนะเพราะว่ามัน เหนื่อยแต่มันร้อน ตอนอยู่บ้านออกจากบ้านมาเนี่ย 2-3 วันที่ผมอยู่บ้านก่อนเดินทางอ่ะ ฝนไม่มีเลยเฮ้ยไม่ใช่แดดไม่มี ทำท่าเหมือนฝนจะตกทุกวัน แล้ว2 คืนที่ผ่านมา ตอนหัวค่ำก็ทำท่าเหมือนฝนจะตก แต่มันไม่ยอมตกแล้วตอนนี้อากาศวันนี้ร้อนมาก ทำให้ผมเดินทางได้ ไม่ไกลเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ช่วงบ่ายๆเนี่ย ขี่ไปพักไปอยู่หลายรอบอยู่แล้วก็มีการไปนอนอยู่หน้า โรงเรียนตำรวจภาค 6ประมาณสักครึ่งชั่วโมงมั้งเพราะว่า ไม่ไหววันนี้ร้อนมากจริง ก็น่าจะเป็นปกติสำหรับการพักขี่ยาวๆมา เกือบครึ่งปี นะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่ขี่บ้างไม่ขี่บ้างนะครับขี่วันประมาณสัก10โล20โล แล้วก็บางทีเว้นวรรคไปครึ่งเดือนกว่าจะมาขี่ทีนึง คราวนี้ก็เลยเหนื่อยหน่อย วันนี้เจ้าหน้าที่เขาแจ้งแล้วนะครับว่ายุงเยอะ ฉะนั้นถ้าเป็นไม่ได้ให้รีบเข้าไปในเต็นท์ก่อน นะครับเดี๋ยวผมเข้าเต็นท์ก่อนเลย ไปพักผ่อนนะครับแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสำหรับค่าใช้จ่ายวันนี้เนี่ยจ่ายไปทั้งหมดประมาณ150 บาท นะครับสำหรับวันที่2ของการเดินทาง โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเข้าเต็นท์ไปพักผ่อนก่อนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบายครับ